ฮัลโหล เปิดเพลงดีกว่านะคะ ชึบ อุ้ยอ๋อนี่ สวัสดีค่ะพี่ไก่จิก เพิ่งฟัง teaser ที่แบบไทม์ไทยกับวีร้องด้วยกัน เปิดก่อน ชอบมาก
ไม่ชอบจริงๆเธอยังโทรยังโทรยังโทรมาแค่ว่าอยู่
เพลงโปรดของอัน เดียวไว้ไหม
เดียวไหวไหม ไม่ชอบที่เธอเคยทำกับใครว่าฉันทำใจทำใจได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
baby ไม่ชอบที่ในความจริงเธอเองยังคงเดินไปทำไมยังห่วงมันกลัวฉันเหงา
ใช่วันนี้มาไวค่ะ ฉันเหงา
วันนี้จะไม่เข้าจะไม่เข้า baby ฉัน
จะไม่เข้าจะไม่เข้า ทุกคนไปกดไลค์
จะบอก
คลิปใหม่หนูยัง โย่คนนี้เพลย์ดริป
เธอแล้วไงจบ
ไหม
ฉันรู้มาว่าเธอและเธอสาวฉันได้สักที
ได้สักที
นะ เธอ อย่าไปให้เวลากันเขาที่
เขาที่เธอรัก
เอาไม่รักฉันแล้วจบได้
ได้
ไหม
ไหม
แต่จะรอไม่ก็ไม่รัก
โอ้ร้องแบบ ไม่เหมือนเวอร์ชันเดิม ขอฟังก่อน นี่คือครั้งแรกที่ฟังเต็มนะคะ อู้ วีสวยมาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะพี่ไอซ์ หนูรู้สึกว่า ช่วงนี้หนูแบบ ลดความอ้วนยากมากเลย หาอะไรแต่หัววัน <laughs> เวง อะไร ไททัน อะไร สวัสดีค่ะพี่เอโด พี่ดารุมา จะใช้ ที่เขา ไม่ต้องลด ต้องทำงานสิ ทำไงให้กลับไปตัวเท่าเดิม ต้องวิ่งทุกวัน เหนื่อยอะ มู คืนนี้ออกไปไหนไหม วันนี้วันพฤหัสนี่ ไม่ออกค่ะ คิดว่าช่วงนี้จะงด แอล สักพักหนึ่ง recover นะคะ ฮัลโหลพี่ปั๊ม พี่วอด ขอบคุณค่ะคุณลุง ชื่อแปลกๆ ให้ใจจริงๆ ไม่ว่ากี่ครั้งว่ากี่คราว แล้วก็ดาวฉันภาวนากันดาว สวัสดีค่ะพี่บิ๊ก ก็ภาวนา to the moon วันนี้ทุกคนคือหนูอยากกินไอ้นั้นมาก บัวลอย แบบ บัวลอยอะ แล้วแบบข้าวหมดผักร่างกายเหรอครับ ใช่ค่ะ อาจจะจำศีล แล้วคือแบบเจ้าประจำอะยังไม่มาเปิด แล้วก็อยากกินเย็นตาโฟ เจ้าประจำก็ยังไม่เปิด หนูก็เลยไปซื้อแบบที่มันอุ่นกินอะ ไม่อร่อยเลย เซ็งมาก แล้วก็ช่วงนี้ก็คือ ร้องไห้แทบทุกวันนะคะ เพราะว่าดูซีรีส์เรื่อง ไอ้ บลาบลาอะไรที่แบบส้ม วันที่ส้มไม่หวานใช่ปะ ชื่อไทย นั่นแหละทุกคน คือมันเศร้ามากอะ แบบดูได้วันละ อี พี อี พี สอง อี พี แล้วก็แบบนั่งร้องไห้ไปอีกชั่วโมงนึง ฉันได้ช่วยบอกฉันที ที่ สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหลคุณนัท ไป อุ้ยในนี่ไลฟ์อยู่ด้วย ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่
ไม่ใช่เธอเพิ่งขึ้นหรอกำลังเมาเรื่องตอนเคยฉีดปากว่าปากบวม
เออ บวมจริง
เคยเคยฉีดใช่ไหม
เออ
บวมเป็นอาทิตย์เลยบวมจนหน่อย
ฮะ บวมนานนั้นอะ
คือคือมันถึงจะค่อยกลับมาเป็นปกติก็อาทิตย์หนึ่งไงไม่ใช่หรอ ใช่ปะ
ของก็คือแบบสามวันมั้ง
จริงเหรอฉีดของอะไรอะในกำลังจะไปอีกอะถาม
ไม่รู้อะเออ เรซิเลนคิส
อ่าโอเคอันนั้นไม่น่าจะค่อยเนี่ย ฉีดอันนี้ไงนิวลมิดของเกาหลีอะมันบวม
อ๋อ
มันบวมหนักคือเปลี่ยนแล้วค่ะรอบนี้ พี่โย มีคนเหงาหรือเปล่า
ผมครับ ผมเองครับ
<laughs> ผมเองครับ ตอนเมื่อกี้นั่งไลฟ์อยู่เพิ่งเห็นเพิ่งขึ้นเลยล่ะ
ใช่
อืมต้องมีคนเหงา
ขอบคุณค่ะที่โตติ
พี่ตั้มขอบคุณค่ะ
อยากไปซื้อแบบโน้ตบุ๊กเกมเมอร์อะเดี๋ยวนี้เขายังใช้ Republic of Gamer กันอยู่ปะ คือเขาใช้อะไรกันแล้วอะที่ดี
นี่นี่ก็ใช้โน้ตบุ๊กเล่นนะ
จริงเหรอใช้รุ่นไหน
แล้วนี่ก็เชื่อมเนี่ยนี่ก็ใช้จออันใหญ่อันนึงเนี่ยมีโน้ตบุ๊กอันนึงแล้วก็จอ
อ๋อ
มันก็ทำงานได้สองจอ
ใช้รุ่นไหนอะที่แบบเล่นเกมได้
เน่จำตัวที่เน่นี้ไม่ได้แล้วนะสองสามปีแล้ว ตอนซื้อไปถามเขาว่ามีตัวไหนที่มัน stream เกมได้ทุกคนหนูซื้อตั้งแต่ตอนที่หนูยังไม่คิดว่าหนูจะเล่นเกมอะ ผ่านไปประมาณปีครึ่งอะหนูถึงเพิ่งมาโหลดเล่นเกม
คนนะ
อย่าง
ผมยังพังหมดเลยอะ
แล้วปกติบิมบิมใช่ไหมพวกโน้ตบุ๊กพวกอะไรพวกนี้แต่มันเล่นเกมไม่ได้หรอก
เคยใช้โน้ตบุ๊กเกมเมอร์แล้วก็พัง
อ๋อขอบคุณ สองสองจริงเหรอพังเหรอเสียดายนี่ถ้าเป็นของพวกเกมเมอร์สเปคมันแรงอยู่
เนี่ย ใช่ ใน Republic of Gamer นั่นแหละแล้วก็พัง
พอ
ทุกคนใช้ของอะไรกันคะที่แบบเล่นเกมได้ทนทน เดี๋ยวนี้เขาใช้อะไรกัน
อืมสิ
เดลได้ไหม
อืม ทำไมวันนี้มาเร็วจัง พี่คิวขอบคุณค่ะ
ก็ ว่าง่วงเร็วแน่นอน
ขอบคุณนะคะ
ก็เลยมาเร็ว
พี่คิวปิดเหรอคะ ขอบคุณฮะ ใช่ค่ะ กำลังหา แต่เขาบอกมันสลายเร็วนี่ ตัวของบิม บิมใช่ไหม อยู่ได้นานปะ อยู่ได้นานแค่ไหนอะ
เออน่าจะไม่นานอ่ะนี่ก็เหมือนปากเดิมแล้วอ่ะ
อัน อันนี้ถึง ถึงปียัง
อืมน่าจะเกือบ
ไปค่ะรีบรีบปะ
ถึง อู้ขอบคุณค่ะพี่ปอน
โอ้ เอาไงดีนะเรา
ตัวอัจฉริยะ
จะไม่สีดอันเดิม อันเดิมแข็งด้วย พี่ทีมรีบไปไหน อีกสองคนป้าอ้อขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คนน่ารัก สวัสดีค่ะพี่ปอ
ขอบคุณค่ะ พี่แมวน่ารัก
โอ้ย พี่อ้อขอบคุณค่ะ อึ๊บ
ขอบคุณค่ะพี่ไอ พี่ติ๊ดติ๊ด
เข้าแก้วเลย
พี่ค่ะคุณไนกี้
นี่
คุณไนกี้ just do it
ป้าอ้อทำอะไรอยู่ครับเนี่ย โอ้ย ป้าอ้อขอบคุณค่ะ อืม อืม พี่ภู
สวัสดีค่ะพี่เดน
พี่แกง
แค่คุณชี
ดูหนูค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ วันนี้เราอยู่จนถึงกี่โมงดี หนูไหลมาชั่วโมงครึ่งละ พี่เอนจอย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกุหลาบค่ะ
ถ้าให้คุณ
พี่เก๋
ให้เลือกระหว่าง ไปอินเดียเราต้องกินทุกอย่าง ที่เจอกลับไปสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคุณเนเน่เลือกอะไรคะ
<laughs> ใครเป็นคนตั้งคำถามเนี่ย อันนี้อ่านแชทหรือคิดเอง
แบบขอไว้ต่อไป
ไม่ได้กลัวน้ำอ่ะ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่มันเป็นอันนี้ใช่ปะ ที่มันเป็นหลุมลึกๆอันนี้หรอ
ใช่ ที่มันอยู่ในทะเลแล้วแบบดูดอ่ะ
โอ้โห ชีวิตให้เลือกอันน่าสงสารทั้งนั้นเลย เน่ๆเลือกไปอินเดียดีกว่า
ใช่
แต่ว่าไม่ขอไปคนเดียว
อินเดีย
จะไม่ไปคนเดียว
แต่ต้องกินทุกอย่างที่เจอนะ
แต่มันก็อาจจะมีชีวิตกลับมาไง แต่ถ้าเน่ไปสามเหลี่ยมเน่อาจจะไม่ได้กลับมาเจอใครแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค อ๋อ โอเค สวยเวอร์
<laughs> เอาถ้าเป็นบิ่ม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 เรื่องอะไร บิ่มบิ่มเรื่องอะไร
ไปสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากกินทุกอย่าง
หนูก็อาจจะไม่ได้กลับมานะ
ไม่รู้ชอบตื่นเต้นดิ
หรอเน่เคยเดียว
ก็จะได้กลับมาไหมไม่รู้ไงไม่ไม่กลัวตายอะค่ะ
<laughs> สร้างตำนานไปสร้างตำนานกันหน่อย
ชอบทะเล
เน่กลัวทะเลแต่เน่ชอบดูสารคดีทะเลมาก แล้วเขาก็บอกว่าไม่เคยมีใครได้กลับมา
ไม่หรอ ใช่
<laughs> หนูยังอยาก หนูยังอยากกลับมาไลฟ์นะคะทุกคน
เอาเราอาจจะได้ไปเจอแบบว่าข้างใต้ว่ามีอะไร
โอเคคุณเอ อ่า เราจะอยู่ยังไงอะ
อีกรอบหนึ่ง
วันนี้ก่อน
เราก็ เราก็ไม่รู้เสี่ยงดวงอะ
เสียงดวง
เสี่ยงดวงอย่างเดียว ไปทิ้งเกาะโคโมโดนั่น ไปดำน้ำเหรอพี่บอม
พี่ต้อมสวัสดีฮะทุกคนอีกจีบนะฮะ จึ๊บจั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 บ อินเดียก็ไม่ได้แต่ว่านี่เป็นคนกินง่ายไง แต่ขออะไรที่มันกินได้ <laughs> กินง่ายขออะไร
ไม่ต้องกินแบบในคลิปที่แบบ เขาอะขยำขยำอะเขาต้องกินหมดอะ
อ่า แต่คนก็ว่าบ้านเขาเขาก็กินได้เนาะแต่อันเนี้ยขออันเนี้ยไอ้น้ำที่เขาไปน้ำอันเนี้ย
ไม่ขอบคุณนะ
ที่เขาไปอาบกันอะ
อ๋อแม่น้ำคงคาเหรอ
เคยดู ใช่เห็นว่ามีคนเอาดื่มด้วย
ใช่ใช่ทำทุกอย่าง
พี่แมว
ขอบคุณค่ะคุณฟิสิ
พี่อ้อมยังอยู่ไหมจ๊ะ ป้าสวัสดีค่ะ
แล้วประเทศที่อยากไปประเทศต่อไปคือประเทศอะไรคะ
นี่เหรอ ไม่ไม่ไม่เอาประเทศที่ซ้ำหรอไม่ไม่นับใช่ไหม
นับแบบอยากไปอะไรอยากไปที่ไหนตอนนี้
นับเหรอ ถ้าไปที่ไหนตอนถ้าได้อยากอยากกลับไปอีกอยากไปญี่ปุ่น เพราะเดี๋ยวเกาหลีจะไป
อืมเหมือนกันเลย
ไปญี่ปุ่นอีกรอบ ชอบอะไรในญี่ปุ่นชอบของกินปะหรืออะไรอ๋อพี่แมวก็สอง
ใช่ ของกินแล้วก็ช้อปปิ้ง
สามคนสามคนจริงของราคาไม่แรงด้วยนะ
เดือนไหนคะไปเดือนไหนคะ
ญี่ปุ่นเหรอถ้าญี่ปุ่นนะยังแต่ว่าถ้าเกาหลีอะเนี่ยไปตุลา
อ๋อเฮ้ยทำไมคนเขาชอบไปเกาหลีกันจังไปทำอะไรอ่ะอาหารก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
จริงๆอ่ะคนบอกว่าตอนเน่ดูครั้งแรกเขาบอกเกาหลีไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยแต่เน่ไปอ่ะเน่ชอบอาหารมาก
จริงเหรอ
อืมแล้วก็มันแต่มันมีแค่ skincare พวกเครื่องสำอางที่ซื้อได้ใครสองคนค่ะทุกคนแต่ว่าญี่ปุ่นน่ะเยอะกว่าไปดูแล้วมันแบบ
แล้วแบบ เออญี่ปุ่นมันกินมันกว่าปะ
กินมันกว่าแล้วหนึ่งแล้วของอ่ะของอะไรแปลกๆที่ไทยเราไม่มีอ่ะทุกคนมันชอบมีนวัตกรรมอะไรแปลกๆอ่ะ
อืม
ไปเดินดองกี้อ่ะ พี่บิ่มกินอะไรเวลาไปญี่ปุ่นชอบอะไร
กินเนื้อสิจ๊ะแล้วก็กินซูชิ
อ่า
วนไป
เนี่ยไปซูชิราเมง มี
เออราเมง
มันปูร้านนึงอร่อยมากจำไม่ได้ อ๋อขอบคุณนะคะ ซูชิ
ขอบคุณค่ะคุณเต้ครับ ขอบคุณค่ะที่มาน่ารัก ทุกคนหนูอยากลองกินไอ้นั่นมากเลยอะ
พี่โมนา
โมจิชีสอะไรอะ โมจิที่มันใส่ผลไม้เยอะๆอะครีมชีสอะ
อ๋อ
แต่ละสิบมีป้องช่วยด้วย
ที่มันมาใหม่
ขอบคุณค่ะ อยากกินมากเลยอะอีโมจิครีมชีสอะนะ
ที่ไทยก็มีมาแล้วใช่ไหมล่ะแมวอ้วนขอบคุณครับเนี่ยเคยดูคลิปจีน
ทำกินเองเลย
คือตอนแรกอะคิดไม่เหมือนกัน นึกว่าเป็นไอ้ที่มันคล้ายๆเปี๊ยะแล้วมันเป็นชีสอะตอนนั้นนึกภาพในหัวเป็นแบบนั้น
อะแต่มันอยู่ในกรงใช่ปะหนูก็แบบ หนูก็เดินไปถ่ายเล่นอะก็แบบใช้กดคูณคูณห้าเอาอะถ่ายคลิปอะ คือเดี๋ยวมันแบบจิกอะ <laughs> สีเล็บแซ่บมาก ขอบคุณค่ะคุณออม จะกลับไปทำสีแบบชมพูแล้วอะแต่ว่าสีนี้เป็นสีที่แบบ โตเนาะ โตขึ้นเนาะ สรุปร้านสีทองร้านไหน ไม่มีอ่ะพี่อยู่เคดิฟส่ง ส่งให้ลูกค้าแบบไม่ไปร้านไหนเลย <laughs> มาไลฟ์สักที ใช่ แท้จริงเป็นเนี่ยมันไม่จิก รู้ได้ไง มันไม่จิกจริงเหรอ กลัวไก่นึกถึงไปกลัวนก <laughs> หนูไม่ได้กลัวนก แต่หนูโดน คนที่ไปด้วยโมโห เพราะเขากลัวนก จื้อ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  ไก่ไม่มีลูกไม่จิก แต่เราไปเก็บไข่เขานะ ตอนนี้อยากทานอะไรสุด ครับ กริวเนื้อไหม ตอนนี้อิ่มมากค่ะ คงอยากกินเย็นตาโฟร้านที่ไปแล้วเขายังไม่เปิดอะ ไปนั่งกินดีไหม <laughs> ไม่จิกกับคนสวยอ่ะไก่นี่นิสัยเหมือนคนแปดตรวจเหรอคะ <laughs> ไปถ่าย Top Secret ของพี่เบียร์ สวัสดีค่ะคุณวัด อุ้ยไม่สิถ้าไก่นิสัยแบบคุณแปดตัวก็จะต้องวิ่งเข้าหาเลยใช่ไหม มีห่านด้วยที่นั่น ก็มีสวนดอกไม้ที่เขาแบบกินได้ รู้สึกเบื่อชีวิตนิดนึงอะหมายถึงว่าแบบ ตอนนี้คือ ไม่ตื่นเต้นกับอะไรเลย การไปเที่ยวการทำอะไรก็ไม่ สงสัยต้องทำงานเยอะๆกว่านี้นะทุกคน ทำงานหนักๆนะคะ จะได้ มี challenge ในชีวิต ขอบคุณค่ะคุณโซจิ สุดท้ายจงเข้าใจ มีอยู่จริง โอ้ หนึ่งวันพันอารมณ์ของแท้ เออ ก็จริง <laughs> ถึงคำว่าฉันเลยคนจริง นอนเปื่อยนะอารมณ์นี้ ใช่ อุ๊ย คุณ แอล เอฟ ซี มาช้านะคะ <laughs> อุ๊ย แบตหนูจะหมด แบตหนูเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ อุ๊ย ยุงกัดหน้า แกทำให้ฉันดูแย่ กำลังไลฟ์อยู่กัดหน้าทำไม ช่วงนี้คือยุงชอบกัดหนูมาก กัดตัวหนูด้วย มาถึงจะนอนละ ใช่ อยากฟังเรื่องตอนเด็ก เรื่องอะไรอะ ตอนเด็กๆ ที่ฉันต้อง หัวค่ำยุงเยอะ จริง สนุกสนุกครับ นึกไม่ออกค่ะ เดี๋ยวนึกออกแล้วเล่านะ หาเรื่องยันยุง เอ้า มันมากัดหนูก่อน <laughs> เออ คนอะไรทะเลาะกับยุง วันนี้ไม่ไปไหนหรอ ไม่ไปค่ะ ทำไมทุกคนถามวันนี้วันพฤหัสนะ พรุ่งนี้หยุดเหรอ ใช่นี่ ไปทานไข่เจียวปูสิคะ เออ อยากกินไข่เจียว ปูอัด ไปทำดีกว่า ทำไข่เจียวปูอัดกินดีกว่า ฉันยังไม่คิดผิด ฉันไม่รู้จะคิดยังไง สี่พัน ไม่ไม่ไม่ หนูทำกินเองแบบไข่ ไข่ ไข่ แล้วก็เอามา ทอดกับ ปูอัด ปูปอ ไม่ ไม่ได้ใช้ปูจริงด้วย สิบบาท ต้นทุน ทำเอง วันนี้เพิ่งไปซื้อไข่มานะคะ หกฟอง หกสิบ ในห้าง แล้วก็ ซื้อ ปูอัดมาแล้วนะคะ <laughs> เป็น เนี่ย ทำกินเอง สิบห้าบาท <laughs> เมื่อกี้บอกอิ่ม เออ อิ่ม ก็พี่เขาพิมพ์มาทำให้หนูอยากกินนะ ทำงานก็แค่เรื่องของวันพรุ่งนี้ ช่วยด้วย อยากส่งไปให้กลัวแตก เหรอจ๊ะ คุณแปดตัวเหรอจ๊ะ อะไร อะอ๋อ เป็น quest บอกให้หนูไป พี เค อีกสามครั้งเหรอ ก็ได้ เด้งมันเด้งบอกเธอไข่เจียวอูนิทั้งท่าหนูหนูไม่ชอบกินอูนิค่ะขิงเจ๊ไฟเหรอทุนสิบห้าบาทคนละต้นทุนกัน ล่าสุดเจ๊ไฟเพิ่งโดนปรับปะสองพันเพราะว่าไม่มีราคาในเมนูสองพันนี่เจ๊ไฟขายไข่จานเดียวก็ได้คือ <laughs> อันนั้นมันจะมีเปลือกมาด้วยนะคุณแปะตรวจปรับสถานะก่อน <laughs> เขาคงไม่อยากปรับเยอะ แต่ก็คือมันก็มันก็ราคาตามนั้น
个人在线。
อ๋อ
Hello，我接个最后一场 P K。Let's fight together。我想对你说，却害怕都说错，好喜欢你，
สิบหกคนแล้วครับ สิบหกคนแล้วครับสิบเจ็ดคนแล้วครับ
知不知道？
ค่ะพี่บอล แจกคน
嗯，
โอเคค่ะตอนนี้
欢迎宝贝，宝贝来啦！
พี่แจก
三倍，我我接个最后一场P K。
มันติดให้สิบเจ็ดคนอ่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็ได้ขอแมวคน
当你的眼睛眯着笑，当你喝可乐，当你骄傲，
แมวหนึ่งบาท มาบอกว่างี้เมื่อไหร่จะฟังเพลง
我想对你好，你从来不知道，想你想你
ไม่ ขอแมวหนึ่งบาทก่อน ไม่ได้มันต้องเป็นคนใหม่แล้วอะทุกคนแย่ละ
也能成为邂逅。当你说啦啦啦啦
แย่ละ
啦啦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 啦，我想对你说，却害怕都说错，好喜欢你，
โอเคตอนนี้คือมัวแต่ให้แมวหนึ่งบาทนะคะ
知不知道？
คะแนนต่างจากเขามากนะคะ
欢迎飞龙哥，我们一起上上吧，宝子们。
แต้มคูณสามค่ะแต้มคูณสาม
<clears throat> 接个最后一场P K，
แต้ม คูณสามค่ะ
接个最后一场 P K。Thank you, Coconut. The last battle,
ขอบคุ ณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่บิ๊ก
last battle, last battle.
แต้มคูณสามทุกคน
已经开始喜欢
ปีสุดท้าย
这首歌叫《已经开始喜欢》。
มัวแต่ให้แมวหนึ่งบาทกัน
Fight together, guys! Cherish our triple.
ช่วยด้ว ย
哇！
โอ้ my god ไม่ต้องสู้แล้ว
谢谢宝贝，Thank you。
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
谢谢军哥，感谢宝贝。
ขอบคุณค่ะพี่นิชิระ
哇！
อู้ ขอบคุณครับพี่เอพีไม่แข่ง
Surprise！我以为你都休息去了呢。我想说，我打
ไม่แข่งกับแม่ตีดีกว่า คือนะเหนื่อยมาก
我接个最后一场 P K。谢谢宝贝，感谢军哥， Coconut Coconut，Welcome Happy Time。
เคกับ ขอเมลหนึ่งบาทอะ คือไม่จริง
嗯嗯嗯嗯嗯嗯。
ที่ มีแบบพี เค แบบ คนหนูยังขาด
哈啥？最后一场P K，最后一场，我手机其实一边在充电一边在，
หนึ่ง เนี่ยมีแค่สิบแปดคน
我想的是说，谢谢军哥，感谢宝贝。哒哒哒。